ถ้าตอนนี้เป็นเวลากลางคืน ไฟในห้องอาจสลัว หรืออาจปิดไปแล้ว และโลกภายนอกกำลังเงียบลงทีละนิด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซีรีส์พอดแคสต์บำบัดใจสำหรับการฟังในความมืด ที่นี่ไม่มีเสียงเร่ง ไม่มีคำสั่ง และไม่มีใครคาดหวังให้คุณต้องเข้มแข็ง มีเพียงเสียงเล่าเบาๆ ที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณในคืนที่ความคิดดังเกินไป ถ้าคืนนี้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ว่างเปล่า หรือเหนื่อยเกินกว่าจะอธิบาย ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องแก้อะไร ไม่ต้องดีขึ้น และไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แค่ฟังและอยู่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้ว ซีรีส์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนคุณ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ทิ้งคุณไว้ลำพังในความเงียบ แต่ละตอนคือบทสนทนาเบาๆ ระหว่างคุณกับตัวเอง ถ้าบางประโยคทำให้คุณรู้สึกหน่วงหรือเงียบไปนานกว่าปกติ ไม่เป็นไรเลย นั่นแปลว่าหัวใจของคุณกำลังฟังอยู่ ตอนที่หนึ่ง ค่อยๆเติบโต โดยไม่ต้องรีบเป็นใครสักคน เคยไหมคะ ที่คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ไปถึงไหนเลย ทั้งที่พยายามแล้ว ทั้งที่ไม่เคยหยุด แต่กลับรู้สึกว่ายังตามหลังคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ขอให้รู้ไว้นะคะว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียว และความรู้สึกนี้ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว มันแค่หมายความว่า คุณเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ เราเติบโตมาพร้อมกับคำถามมากมาย ต้องเก่งแค่ไหนถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ ต้องรีบแค่ไหนถึงจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และต้องเป็นใครถึงจะมีคุณค่ามากพอ คำถามเหล่านี้ค่อยๆสะสมอยู่ในใจ โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว จนวันหนึ่งมันกลายเป็นความกดดันที่ทำให้เราเริ่มไม่พอใจในตัวเอง เรามักจะเผลอเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เปรียบเทียบกับเพื่อน กับคนในโซเชียล กับใครก็ตามที่ดูเหมือนจะไปได้ไกลกว่า แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า กว่าที่เขาจะมาถึงจุดนั้น เขาต้องผ่านอะไรมาแล้วบ้าง และที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่เคยเปรียบเทียบจากจุดเริ่มต้นเดียวกัน ความจริงข้อหนึ่งของชีวิตคือ แต่ละคนมีจังหวะเวลาที่ต่างกัน บางคนค้นพบตัวเองเร็ว บางคนต้องลองผิดลองถูกอีกหลายครั้ง และบางคนยังไม่รู้คำตอบแม้จะพยายามเต็มที่แล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะชีวิตไม่ได้มีเส้นชัยเส้นเดียว การพัฒนาตนเองไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่ แต่คือการเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจว่าอะไรทำให้เรามีความสุข อะไรทำให้เราเหนื่อย และอะไรที่เราควรปล่อยวาง บางครั้งสิ่งที่เราต้องพัฒนาไม่ใช่ความสามารถ แต่คือความเมตตาที่เรามีต่อตัวเอง เราใจดีกับคนอื่นได้ ปลอบคนอื่นได้ เข้าใจความผิดพลาดของคนอื่นได้ แต่กลับใจร้ายกับตัวเองเสมอ พอพลาดก็โทษตัวเอง พอช้าก็ตำหนิตัวเอง พอไม่ไหวก็หาว่าตัวเองอ่อนแอ ทั้งที่ความจริงแล้ว การยอมรับว่าวันนี้ฉันไม่ไหว ต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าที่เราคิด การพักไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือการฟังร่างกายและหัวใจของตัวเอง ชีวิตไม่จำเป็นต้องดีขึ้นทุกวัน บางวันแค่ไม่แย่ลงก็ถือว่าเก่งมากแล้ว บางวันแค่ยังลุกขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเราไม่ยอมแพ้ อย่าเอามาตรฐานของวันที่ดีที่สุดไปตัดสินวันที่แย่ที่สุด เพราะนั่นไม่ยุติธรรมกับตัวคุณเองเลย ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหน ขอให้รู้ไว้นะคะว่ามันไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้ ชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบทั้งหมดในครั้งเดียว บางคำตอบจะค่อยๆปรากฏเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ต้นไม้ไม่ได้ออกผลเพราะมันรีบโต แต่มันออกผลเพราะมันอดทน และเติบโตในจังหวะของมันเอง คุณก็เช่นกัน การเติบโตไม่จำเป็นต้องเสียงดัง บางครั้งมันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่น การกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ทำร้ายใจ การกล้าพักโดยไม่รู้สึกผิด หรือการกล้ายอมรับว่าเรายังไม่พร้อม สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการพัฒนาตนเองที่แท้จริง อย่ากลัวที่จะเดินช้า อย่ากลัวที่จะยังไม่เหมือนใคร เพราะคนที่เติบโตจริงๆ ไม่ใช่คนที่ไปเร็วที่สุด แต่คือคนที่ไม่ทิ้งตัวเองระหว่างทาง ถ้าคุณกำลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้ในวันที่ใจคุณเหนื่อย ขอให้รู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้น แค่ยังอยู่ตรงนี้ ยังฟัง ยังหายใจ นั่นก็เพียงพอแล้ว สำหรับวันนี้ก่อนจะจบตอนนี้อยากให้คุณลองบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังพยายามอยู่ และฉันอนุญาตให้ตัวเองเติบโตอย่างช้าๆได้ เพราะการค่อยๆเติบโตโดยไม่กดดันตัวเอง อาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณให้กับชีวิตนี้ได้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ยังเลือกดูแลหัวใจของตัวเอง แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนถัดไป ในจังหวะที่คุณพร้อม ก่อนที่เสียงนี้จะค่อยๆเงียบลง อยากให้คุณรับรู้ไว้ว่า คืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องสรุปอะไร ไม่ต้องได้คำตอบ และไม่ต้องเข้มแข็ง ถ้าสิ่งที่คุณรู้สึกยังคงค้างอยู่ ขอให้มันค้างอย่างอ่อนโยน เหมือนแสงไฟดวงเล็กที่ยังเปิดไว้ในห้องมืด ซีรีส์บำบัดใจนี้จะไม่พาคุณหนีความมืด แต่จะนั่งอยู่กับคุณในความมืดนั้น จนกว่าคุณจะไม่กลัวมันอีก ถ้าคืนนี้คุณยังไม่พร้อมจะหลับ ไม่เป็นไรเลย แค่ฟังจนลมหายใจช้าลง แล้วค่อยพักในตอนถัดไป เราจะยังคงอยู่ตรงนี้ เพื่อฟังสิ่งที่คุณไม่เคยมีโอกาสฟังจากตัวเอง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ และขอให้คืนนี้ไม่หนักเกินไปสำหรับคุณ